แมวนอนอยู่
เป็นไร หืม เป็นอะไร โกรธอะไร หืม โกรธอะไร บ่นทำไมเนี่ย แน่ เป็นอะไรหนูเป็นอะไร หืม โอ้จับไม่ได้เลยเหรอ ฮะ จับไม่ได้เหรอ ขอจับหน่อยสิ มันโกรธอะไรขนาดนั้นน่ะ หืม หืมสโบ เป็นอะไร หืม แน่ งอนเหรอ อันนี้ดี แมว เป็นอะไรสโบ เป็นอะไร หืม หูดำจะบ้านไม่อยู่เลยน่ะแม่ อ่าเกาเกาให้เกาให้ บ่นอะไร ฮะ ยังอีก <laughs> โกรธแล้วขนาดนั้นนะ ฮะ ฮะลูก ไม่เอาเลยเหรอ
ไปทะเลวันเดียว
เอาน้องไหม เอาน้องไหม
นายบอกจะไปทะเลวันเดียว
อืมหรือว่าไปทะเล อืมปล่อยทิ้งอยู่บ้านตัวเดียวโกรธเหรอ โกรธหรือเปล่า หืมดูดิ โกรธเหรอ ฮะ โกรธเหรอ